ยกนี้น่าตัดสินครับ โอ้ย่อแล้วครับปลายฟ้าย่อแล้วโดนศอก เอาละครับกราบสวัสดีแฟนมวยทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในคู่เอกนำรายการในช่วงที่หนึ่งครับศึกเพชรยินดี prydetv ครับที่เวทีมวยราชดำเนินครับเป็นฝ่ายแดงครับฤทธิพันธ์ครับปะทะกับปลายฟ้าครับเปิดมายกสามนะโอ้โหมวยไม่มีอะไรนะ แต่ราคาแดงไปนี่ห้าหนึ่งหกหนึ่งแล้วครับ โอ้ทั้งที่แดงยังไม่ค่อยออกอาวุธด้วยครับ เริ่มออกแล้วแข้งขวาไปก่อนครับฤทธิพันธ์ปลายฟ้าคืนซ้ายไป ขวากับซ้ายเจอกันครับคู่นี้โอ้โหโดนโยนเข่าไป แข้งขวาไป โอ้ยโดนฝาดล้มไปครับปลายฟ้าครับ แลกแข่งกันคนละทีครับ โอ้ยซ้ายไปครับ โอ้โหขวาหลุดโอ้โหโดนเตะหลังแอ่นเลยครับฤทธิพันธ์ ขวาไปครับ ขวาจับได้คืนขวา แทงขวาไป ปลายฟ้าเดิน ซ้าย ขวาไป โอ้ยสายขาด ขวา แหมแลกกันทีต่อทีเลยครับ ขวางหน้าได้ครับฤทธิพันธ์ครับ หันล่างไป เดินต่อครับปลายฟ้าครับ ซ้าย ขวา ขวาไป โอ้ยฤทธิพันธ์ถอยอย่างเดียวแล้วไม่ค่อยออกด้วยครับ ปลายฟ้าออกอย่างเดียวเลยอ่ะโอ้ยซ้ายยาวๆ แต่ขวางหน้าได้ครับฤทธิพันธ์ครับ โอ้โหแข้งขวา หมดยกที่สามครับ โอ้โหยกสี่ <laughs> เปิดมาโดนหมัดเลยครับปลายฟ้า อุ้ยงัดศอกโอ้ยงัดศอกงัดศอก งัดศอก โอ้ดูแล้วน่าจะยกนี้น่าตัดสินครับ โอ้ย่อแล้วครับปลายฟ้าย่อแล้วโดนศอก โอ้นับแปดเลยครับดูครับ เรียบร้อยเลยครับเปิดยกสี่มา แม่ไม่กี่วินาทีเท่านั้นครับ โอ้ปิดฉากเลยครับฤทธิพันธ์ครับ โอ้ยศอกเข้าตาด้วย โอ้โหแม่สรุปเลยครับเป็นฤทธิพันธ์ครับ ปิดฉากจบเกมไปในยกที่สี่ครับ ศอกเข้าเบ้าตาเลยครับ ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์ก็คอมเมนต์พูดคุยไม่ได้เหมือนเดิมครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ